เจ้าหน้าที่จากหน่วยป้องกันรักษาป่าและตำรวจตระเวนชายแดนที่สามหนึ่งเจ็ดเข้าตรวจสอบพื้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยคล้อหมู่ที่สามตำบลม่วงเจ็ดต้นอำเภอบ้านโคกที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับหลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีช้างเข้าไปสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน จากการตรวจสอบพบร่องรอยเป็นจุดพักของช้างหลายจุดบริเวณริมอ่างเก็บน้ำแล้วก็ตามพื้นที่ที่ชาวบ้านไถพรวนดินเตรียมเพาะปลูกข้าวโพด พอตามรอยช้างเข้าไปก็ไปเจอช้างจริงๆนะครับอยู่ใกล้กับ
มันไม่ยอมไปไหนกันนะ
อ่างเก็บน้ำนี่แหละครับ
เนาะ
พอเจ้าหน้าที่ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ปรากฏว่าช้างนี่ไม่ได้มีอาการตกใจแต่อย่างใดนะครับดูจะเชื่องเสียด้วยซ้ำก็คาดว่าน่าจะเป็นช้างเลี้ยงที่ข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศลาว ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเคยพบช้างพลายแบบมีงาเดียวครับแล้วก็เกลี้ยวกราดจะเข้าทำร้ายมาแล้วครั้งหนึ่งจึงต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดขณะที่ไร่ข้าวโพดที่ลงทุนปลูกก็ถูกช้างหักทำลายเสียหายเป็นจำนวนมากครับ
เคยเห็นไหมว่างานมีข้างเดียว
เคยเคยครับ ตอนที่ว่าผมไปป่าคนเดียวอะ เห็นแล้วผมก็รีบวิ่งหนีเลยครับ
งาข้างเดียวใช่ไหม
ข้างเดียวครับโดนตัดไปข้างหนึ่งอะ
คาดว่าเป็นช้างบ้านจริง
ช้างบ้านครับช้างเพื่อนบ้านเรานะครับ ช้างเราครับ ช้างประเทศเรา
ตอนนี้มันออกมาทุกวันเลยใช่ไหม
ออกมากินกิน พืชสวนทุกวันเลยครับ
ที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านในพื้นที่พบช้างโขลงใหญ่เข้ามาหากินทั้งในตำบลม่วงเจ็ดต้นและตำบลบ่อเบี้ยที่อำเภอบ้านโคกนะครับสร้างความเสียหายให้กับพืชไร่ของชาวบ้านโดยเฉพาะแปลงที่ปลูกข้าวโพดไว้จึงต้องการให้ผู้เกี่ยวข้องเร่งผลักดันออกจากพื้นที่ครับ